ส่วนมากแล้วคนจะคิดว่าในยุคสมัยช่วงหลังๆที่ที่มีคนพูดกันถึงมากๆก็คือ
อ่า
ในยุคสมัยของสมเด็จพระนารายณ์มหาราช
อืม
ว่าเราก็จะมีส่งนักเรียนไปศึกษาวิชาการของพวกตะวันตกที่ฝรั่งเศส
อ่า ฝรั่งเศส
ส่วนมากคนจะเข้าใจว่าตรงนั้นเนี่ย
อืม
เป็นนักเรียนทุนรุ่นแรกที่ไป สวัสดีครับ สำหรับท่านที่ติดตามช่องสาระสำราญ วันนี้ก็กลับมาพบกับรายการ
คุยกันฉันเพื่อน
คุยกันฉันเพื่อนนะ ช่วงนี้ป้ารู้สึกว่ามันเป็นช่วงเวลาที่ อ่าเขาเรียกว่าอะไรเปิดเทอมการศึกษา
อ๋ออืม
ใช่ไหม อ่ามหาวิทยาลัยหลายแห่งนะทั้งในกรุงเทพในต่างจังหวัดก็เริ่มจะ
เด็กกลับไปเรียน
เปิดการศึกษาป้าก็เลยคิดว่าเราก็ควรจะคุยกันถึงเรื่องการศึกษา
อืม อืม
แต่ว่าถ้าคุยกันถึงเรื่องการศึกษาทั่วๆไปมันก็ดูจะธรรมดาไปหน่อย
เออ เราจะทำอะไรไม่ได้
เราก็ต้อง เล็กๆไม่ใหญ่ๆโอเค
โอเค
วันนี้ก็เลยจะคุยกันถึงเรื่องของ อะไรนะเขาเรียกว่านักเรียนทุน
อ่า
อ่าแต่เราจะเฉพาะเจาะจงว่าเป็นนักเรียนทุนของประเทศไทยหรือถ้าสมัยก่อนก็เป็นทุนอ่าสยาม
อืม อ่า
ที่มีโอกาสได้ไปศึกษาต่อที่ต่างประเทศ
อืม
ลูกพอนึกออกไหมว่า พอพูดถึงนักเรียนทุนที่ไปเรียนต่างประเทศลูกคิดว่าเราเริ่มส่งคนไปเรียนที่ต่างประเทศตั้งแต่เมื่อไหร่
อืม ถ้าเอาที่เคยอ่านมาก็รัชกาลที่ห้าที่ส่งลูกไปแล้วหลังจากนั้นก็ที่รัชกาลที่ห้าส่งพระราชโอรสไปแล้วหลังจากนั้นก็ค่อยๆเลือกที่เป็นสามัญชนตามไปอ่า
อ่า อ่าฮะ อ่า สามัญชนเป็นลูกชาวบ้านอ่า
สอบแข่งสอบชิงทุนกันไปทีหลัง
อ่าใช่ใช่ใช่อันนั้นก็คือยุคสมัยเรียกว่า
อืม
เรากำลังอ่า ปรับตัวเข้าหา การศึกษาหรือวิชาการตามแบบชาวตะวันตก
อืม
แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ย ลูกรู้ไหมว่าเรามีนักเรียนทุนรุ่นแรกนะ
อ่า
รุ่นแรกๆนะ
แบบแรกเลย
<laughs> ตั้งแต่เมื่อไหร่ลองลองทายดูอ่ะนานสุดที่ลูกจะคิดได้ <laughs> คิดว่านานถึงขนาดไหน
อยุธยาเลยเหรอ
อยุธยา
อ่า
อยุธยาเป็นที่เป็นที่รู้ว่าเราน่าจะเป็นจุดที่เรามีนักเรียนทุนรุ่นแรกไป
ก็คือตามเท่าที่มีหลักฐานอยู่
แต่จริงๆผิดนะ
อ้าว
อันนี้อันนี้ก็ตามหลักฐานเหมือนกัน ส่วนมากแล้วคนจะคิดว่าในยุคสมัยช่วงหลังๆที่ที่มีคนพูดกันถึงมากๆก็คือ
อ่า
ในยุคสมัยของสมเด็จพระนารายณ์มหาราช
อืม
ว่าเราก็ยังมีส่งนักเรียนไป ศึกษาวิชาการของพวกตะวันตกที่ฝรั่งเศส
อ่า ฝรั่งเศส
ส่วนมากคนจะเข้าใจว่าตรงนั้นเนี่ย
อืม
เป็นนักเรียนทุนรุ่นแรกที่ไปต่างประเทศ
น่าจะเพราะว่าเราส่งคณะทูตชุดแรกไปฝรั่งเศสในช่วงนั้นด้วยหรือเปล่า
อ่า ไม่ไม่เราเราเราก็มีส่งคณะทูตไปประเทศนู้นประเทศนี้นะไปจีนไปอะไรสมัยเจ้านครอินทร์ต้นยุคกรุงศรีอยุธยานะ
อืม อืม
ก็ก็มีส่งไปแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยนักเรียนนอกของเรารุ่นแรกๆนะ
อืม
เริ่มตั้งแต่สมัยสุโขทัย
เอ้ยเขาไปนั่นหรือเปล่า
อ่า มีบันทึกเอาไว้ด้วย
ไปเรียนทำไอ้นั้นเหรอสังคโลกเหรอ
เออใช่โอ้โหนี่นี่นี่โอ้โหนี่สมกับที่สนใจศึกษาประวัติศาสตร์จริงๆแล้วชุดแรกๆที่ไปไม่ได้สังคโลกหรอกนะ
อ่า ไม่ได้เตรียมนะเนี่ย อ๋อ
แต่ว่าแต่ว่าใกล้เคียง
อืม
ชุดแรกที่ไปเป็นพระสงฆ์
อ๋อ
ส่งไปศึกษา
อ่า
พระพุทธศาสนาที่เมืองลังกานะก็คือก็คือศรีลังกาปัจจุบันเอ่อที่ค่อนข้างน่าเป็นห่วงในยุคปัจจุบัน
อ๋ออ๋อศรีลังกาในปัจจุบัน
<laughs> นะ
อืม
ก็ก็เอาใจช่วยชาวศรีลังกาเพราะว่า ไทยเรากับศรีลังกาเนี่ยก็มีความสัมพันธ์ทางด้านศาสนากันมาตั้งแต่เนี่ยยุคสุโขทัยยุคอะไรมาแล้ว
สุโขทัย อืม
นะก็ขอให้เขาผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาทางด้านเศรษฐกิจในช่วงนี้นะ
อืม
อันนั้นก็คือทางด้านของศาสนาแต่ทางด้านทั่วไปเนี่ยราชสำนักในสมัย
สุโขทัย
สุโขทัยเนี่ยก็มีส่งนักเรียนทุนรุ่นแรกต้องบอกว่าเป็นนักเรียนทุนเลยนะเพราะว่าเป็นพระเจ้าแผ่นดินก็คือในราชสำนักเนี่ยส่งไปที่เมืองจีนจริงๆด้วย
อ่า อืม
ไปเรียนวิชาทำ ถ้วยชามสังคโลก
อ่า
จนกลับมาก็มีการสร้างเตาอะไรเตาเฉลียงเตาอะไรที่
อ่าอ่าที่เขา
อ่านั่นคือนักเรียนทุนรุ่นแรก
ซึ่งเรียกว่าคุ้มนะ เพราะว่าน่านเคยไปดูที่พิพิธภัณฑ์มาเนี่ย
คุ้ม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 
มันเป็นแผนที่ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนคร
อืม
เครื่องชามสังคโลกจากสุโขทัยนี่มีหลักฐานว่าส่งออกไปแบบไปถึงญี่ปุ่นไปถึงแบบ
อ่าใช่ใช่ ใช่
มาเลเซียเยอะมาก
ใช่ ใช่แม้แต่ในยุคในยุคกรุงศรีอยุธยานะ
อืม
ก็มีการอ่าพวกทางยุโรปพวกอะไรก็มี มีอ่ามาซื้อถ้วยชามสังคโลกเอยอะไรเอยนะจาก
อืม
จากแผ่นดินของเราเนี่ยไปก็มีนะนั่นก็คือยุคแรกๆที่มีการส่ง
อืม นักเรียนทุน
เรียกว่านักเรียนทุนนะเออไปนะมีมีบันทึกไว้ในในเขาเรียกว่าอะไรก็เป็นจดหมายเหตุของของทางจีนเขาทางเราอ่ะไม่ไม่ค่อยมีเพราะว่าคนไทยเราไม่ค่อยไม่ค่อยบันทึกอะไรนะ
อ่า อ๋อ เราไม่ค่อยบันทึก อืม
บางทีบันทึกไว้แล้วมันอยู่ในกระดาษในอะไรเราไม่ได้ดูแล
อืมเลือนหมด
อ่ามันก็นั่นไปก็เสียหายไปนะแต่ว่าก็ชัดเจนว่านักเรียนทุนรุ่นแรกๆเริ่มต้นจากยุคสุโขทัย
อืม อืม
พอหลังจากนั้นมาเนี่ยก็เข้าใจว่าจริงๆเนี่ยเราคงจะมี ส่งไปเรื่อยๆเหมือนกันนะที่เมืองจีนแต่ก็อาจจะยังไม่ได้มีการไปพบไปอะไร
อืม
อ่าจนจนเนี่ยก็เลยมาจนถึงอยุธยาตอนต้นเนี่ยก็มีอ่าพวกเจ้านครอินทร์สมเด็จพระรามาธิบดีอะไรก็มีส่งทูตไปแลกเปลี่ยนไปอะไรบางทีก็ก็ ส่งเครื่องบรรณาการไปอะไรก็มีที่เรียกว่าจิ้มกล้อง
อืม อ่าจิ้มกล้อง
อ่าก็มีส่งไปก็มีก็ความสัมพันธ์ของไทยจีนก็จะเป็นลักษณะแบบเนี้ยเราก็มีแลกเปลี่ยนทางวิชาการกันนะ
อืม
จนกระทั่งถึงอ่าแล้วลูกคิดว่าในยุคอยุธยาเนี่ย
อ่า
อ่าที่เริ่มเป็นหลักเป็นฐานนี่คือยุคไหน
หมายถึงอะไรเป็นหลักเป็นฐานแบบมีนักเรียนทุนส่งไปอะเหรอ
อ่าไปไปนักเรียนทุนที่ไปเรียนที่มีบันทึกเนี่ย
อืมนั่นก็นั่นก็คงนึกว่าเป็นสมัยพระนารายณ์อ่ะเพราะว่ามัน
ใช่ใช่ก็เป็นสมัยสมเด็จพระนารายณ์ซึ่งซึ่งจริงๆแล้วนะ
อืม
ป้าว่าถ้าความเห็นป้านะ
อ่า
คือคือประเภทของนักเรียนทุนเนี่ยมันจะมีอยู่ป้าป้าแบ่งเอง
อ่าแบ่งอ่าได้
<laughs> ก็คือหนึ่งทุน อ่าแบบที่ต้นทางก็คือประเทศของเราเนี่ยออกทุนให้
อืม อ่า
อ่า กับอีกอย่างที่สองก็คือว่าทุนที่ประเทศปลายทางเนี่ยเป็นผู้ออกให้
อ่า
ถูกไหมก็คือ
อืมอืม
ก็คือไปแต่ว่าทางนู้นจะจะดูแลเรื่องค่าใช้จ่ายเรื่องอะไรต่ออะไรนะ
ทางนู้นเป็นคนดูแลค่าใช้จ่ายทุกอย่าง อืม
มันมันก็จะมีอยู่อยู่สองอย่างคราวนี้ถ้าถ้าทางต้นทางคือประเทศไทยหรือว่าสยามให้ไปกลับมาก็ต้องมาทำงานใช้ทุน
อืม อืม อ่าอ่า
แต่ว่าถ้าประเทศปลายทางส่วนมากก็จะเป็นทุนให้เปล่า
อืม
เออป้ามองว่ามันมีทุนมันมีทุนให้เปล่ามาก่อนยุคสมเด็จพระนารายณ์ เพียงแต่เราอืมเพียงแต่เราไม่ค่อยได้ตระหนักอันนี้ป้าพูดจริงๆนะ
เนาะ อืม
เออนักนักเรียนก็ก็นั่นก็ป้ามองว่าอย่าง สมเด็จพระนเรศวรมหาราชนี่
อ๋อ
อ่านะการที่พระองค์ท่านไปได้มีโอกาสไปศึกษาต่อที่ราชสำนักหงสาวดี
อืม อ๋อที่ไป อ๋อใช่ใช
อ่าก็ก็เป็นจริงจริงๆก็เป็นเหมือนนักเรียนทุนนะเพราะว่า
่ อืมพระเจ้าบุเรนองก็
เอ่อพระเจ้าบุเรงนองเนี่ย
ออกให้หมดเลยี
ม อ่าม
เรียกว่าดูแล
ี อะไรกุศโลบายในการเอา ลูกของกษัตริย์
อืม
อ่าตามเมืองต่างๆประเทศต่างๆไปศึกษารวมกัน
อืม อืม
ก็เหมือนกับให้ทุนจากทุกๆที่เนี่ยไปศึกษารวมกัน อ่าแสดงถึงว่าความเป็นความเป็นเขาเรียกอะไรมหาราชของบุเรงนอง
อ่าใช่
นะก็คือก็ให้ให้การศึกษาอย่างจริงจังนะเราดูความเก่งของสมเด็จพระนเรศวร
อืม ใช่
อะไรเนี่ยก็ถือว่าให้การศึกษาอย่างจริงจังจนสามารถกลับมาเรียกว่าทำให้กรุงศรีอยุธยา
อืม อืม
เป็นปึกแผ่นแล้วก็หลังยุคจากสมเด็จพระนเรศวรมหาราชเนี่ยซึ่งต้องยอมรับว่าพระองค์ก็ได้ได้รับวิทยาการหรืออะไรต่างๆนะ
อ่า อืมจากจากทางหงสา
มาจากทางราชสำนักหงสาวดีมาก ก็ทำให้ กรุงศรีอยุธยาเนี่ยสงบสุขมาจนถึงอีกสองร้อยกว่าปีเลยนะกว่าจะมีปัญหา
ก็คือ
ที่ตีกรุงศรีอยุธยาแตกครั้งที่สอง
ก็คือ ที่ ตอนนั้นที่พระนเรศวรก็คือหลังกรุงแตกครั้งที่หนึ่ง
ใช่ใช่
แล้วก็มาเรื่อยเลยจนถึง
ใช่
กรุงแตกครั้งที่สอง
ก็เป็นก็ก็เพราะว่าพระองค์เนี่ยเอาความรู้อะไรต่างๆทั้งการทหารการปกครองอะไรมาเนี่ยแล้วก็สืบต่อกันมาเรื่อยๆจนทำให้กรุงศรีอยุธยาเนี่ย
อืม
เข้มแข็ง
อืม
อยู่ถึงสองร้อยกว่าปีก็ป้าว่าก็ต้องน่าจะนับว่าสมเด็จพระนเรศวรมหาราชเนี่ย ต้องต้องนับว่าเป็นนักเรียนทุน
อืม
ที่ที่ได้ไปศึกษาที่ราชสำนักหงสาวดี
ใช่
รวมทั้งรวมทั้ง
เมือง
เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เอ่อเจ้าชายจากหลายๆเมืองหลายๆประเทศนะที่ที่ไปศึกษาอยู่รวมกันในตอนนั้นอืมนะแต่ว่าที่ที่มีบันทึกเป็นหลักเป็นฐานก็เหมือนที่ลูกว่าก็คือสมัยของสมเด็จพระนารายณ์
อืมอืม ที่ตอนนั้นไปอยู่รวมกัน อืม อืม
จริงๆแล้วสมเด็จพระนารายณ์มีส่งไปสองชุด แต่ว่าชุดแรกที่ไปเนี่ยเรือแตกไปไม่ถึง
อ่า อ๋อ
อ่าไปไม่ถึงไปแตกอยู่แถวแถวเกาะมาดากัสการ์คุณคุณนะ
อ่าอ่า อ๋อนึกออกแล้ว
<laughs> อยู่ทางตะวันออกของ ของทวีปแอฟริกา
ตอนนั้นในบุพเพสันนิวาสไงมีตอนที่กลับมารายงานพระนารายณ์มหาราชว่าเรือแตก
อ่า อ่า ใช่ ใช่ใช่ใช่จนตอนหลังฝรั่งเศสเขาก็ส่งนายทหารเรือมาคนหนึ่งมาทำหน้าที่เป็น
อืม
เอกอัครราชทูต
อืม
ชื่อว่าคนไทยจะเรียกว่าเชอวาเลียเดอโชมอง
อ่า
จริงๆเชอวาเลียไม่ใช่เป็นชื่อ
อ้าว
เขาชื่อจริงๆก็คืออเล็กซานเดรียเดอโชมอง
อ้าวแล้วโชวาเลียมาจากไหน
เชอวาเลียนี้เป็นเหมือน อ่าออกพระ เป็นเขาเรียกอะไร
อ๋อเป็นยศ
บรรดาศักดิ์
อ่าอ่าเป็นบรรดาศักดิ์
อ่าเป็นบรรดาศักดิ์คนไทยก็เลยเรียกว่าเชอวาเลียเดอโชมองจริงๆเขาชื่อจริงๆก็คืออเล็กซานเดรียเดอโชมองเป็นนายทหารเรือ
อ๋อ
สมเด็จพระนารายณ์ก็ทรงส่งเข้าเอ้ยไม่ใช่สมเด็จพระนารายณ์พระเจ้าหลุยส์ที่สิบสี่ของราชสำนักฝรั่งเศสก็ส่งเดอโชมองเนี่ยมา
อืม อืม
เพื่ออ่าเรียกว่าเจริญสัมพันธ์ทางการทูตก็มี
อืม
เจ้าพระยาวิชาเยนนะนะ ตอนนั้นคงไม่ได้ยังคงไม่เป็นเจ้าพระยาดีแต่ว่าก็เป็นพระยาหรืออะไรนี่แหละเป็นผู้ให้การต้อนรับแล้วก็ประสานงานกันทางการทูตก็ค่อนข้างจะเป็นเรื่องถ้าถ้าใครสนใจศึกษาประวัติศาสตร์นะครับ
อ่า ยังยัง อืม อืม
ก็เป็นเรื่องตอนนี้เป็นเรื่องที่แบบดราม่าที่สุดในวงการทูต ถ้าลูกไปดูมีโอกาสป้าก็ไม่เคยไปนะที่ฝรั่งเศส
อ่า อ่า
<laughs> เขาจะมีรูปที่เกี่ยวกับการทูตระหว่าง สยามกับฝรั่งเศสจะมีภาพหนึ่งที่
อืม
สมเด็จพระนารายณ์มหาราช
อืม
อยู่บนสีหบัญชรที่สูงเลย
อ๋ออ่าอ่า
แล้วก็มีเดอโชมองถวายราชสาร
ที่ใช้พานไหม
อ่าใช้พานแล้วก็ต่อด้าม
แต่ว่าจับตรงคอ
ไอ้ตอนนี้เป็นดราม่ามากเพราะว่าต่างฝ่ายนะ
อืม
ก็ต่างไม่มีใครยินยอมที่จะ ที่จะยังไงอ่ะ
เรียกว่าก้มหัว
อ่าเรียกว่าก้มหัวหรือว่าหรือว่ารู้สึกว่าตัวเองเป็นเบี้ยล่างในทางการทูตนะ
อืม
ก็เจ้าพระยาวิชาเยนตอนนั้นก็พยายามประสานนะ ก็ก็ตกลงกันว่าก็ให้ ก็ให้สมเด็จพระนารายณ์เนี่ยทรงประทับอยู่บนที่สูงนี่แหละแต่ตามตามที่คุยกันไว้คือ
อืม
มันไม่ได้สูงมากขนาดนั้น
อ๋อ
อ่าแล้วก็แล้วก็เดอโชมองก็ก็จะเอาราชสารไปถวาย
อืม
ถึงพระหัตถ์ของสมเด็จพระนารายณ์
อืม
อ่าโดยการที่ใช้พานแล้วก็ต้องต่อด้ามอีกสามฟุตสามฟุตก็เก้าสิบเซน
สามฟุต โอ
พ้อถึงเวลาจริงๆเดอโชมองก็ ก็เข้าไปเนี่ยก็เห็นว่าสมเด็จพระนารายณ์พระองค์ท่านทรงเสด็จอยู่สูงมากกว่าที่ตกลงกันไว้ อ่าโดยโชมองก็ไม่พอใจก็พยายามส่งสัญญาณ
อ๋อ อืม
ไปไปบอกเจ้าพระยาวิชาเยนเจ้าพระยาวิชาเยนก็ไม่สนใจ
อา
เดอโชมองก็แก้เผ็ด
<chuckles>
อันนี้อันนี้เรานอกเรื่องนักเรียนทุนนิดหน่อย
อา ด้วยการ
เดอโชมองก็แก้เผ็ดโดยการที่ว่าแทนที่จะจับเพื่อให้สูงใช่ไหมเดอโชมองก็จับตรงกลางไง
อืม
แล้วก็ยกขึ้นไปคราวนี้มันก็ไม่สุดมือในภาพนะในภาพที่เป็นเขาเรียกภาพเหมือนแกะแกะ
อา ภาพวาด
แกะและแกะแล้วก็พิมพ์อ่ะ
อ๋อ
อ่าก็จะเห็นว่าเจ้าพระยาวิชาเยนที่หมอบอยู่นี่พยายามส่งสัญญาณว่าให้ชูขึ้นสูงๆยกขึ้นสูงเพื่อที่
อา
สมเด็จพระนารายณ์จะได้ไม่ต้องไม่ต้องขยับแล้วก็ก้มลงมารับ
ไม่ต้องเอื้อมลงมา อืม
อ่าโดยชมองก็ไม่สนใจ อันนี้โดยชมองเขาบันทึกไว้เองว่าเขาเจตนา
อ๋อ อ๋อ
ในบันทึกของเขาเขาเจตนาอ่าเพราะเขารู้สึกว่า
ตอนแรกไม่ได้คุยไว้ว่าสูงขนาดนี้
อ่าราชสำนักกรุงศรีอยุธยาเนี่ยอ่าไม่ไม่เหมือนไม่รักษาคำพูด
อา
อ่าแต่แต่สุดท้ายสมเด็จพระนารายณ์ก็ก็ทรงไม่ถือพระองค์ก็ทรง ทรง
ก้ม
ขยับพระองค์มารับราชสารก็ก็ผ่านพิธีกรรมทางการทูตไปได้ด้วยดีพอหลังจากนั้นเนี่ยเดอโชมองก็จะกลับไปพร้อมกับออกพระวิสูตรสุนทร
อืม
หรือเจ้าพระยาโกษาธิบดีภายหลังกันนะโกษาปานที่เขาเรียก
อา โกษาปานที่คนรู้จักกัน
อ่าอ่านั่นแหละนั่นแหละนะ
อืม
ก็ไปเป็นเอกอัครราชทูตที่ตามกลับไปกับเดอโชมอง
อืม
นะคราวนี้สมเด็จพระนารายณ์ก็บอกว่าถ้าเป็นอย่างนี้เราก็ส่ง คนของเราเนี่ยไปเรียนวิชาการจาก ฝรั่งเศสมาด้วย
อา
ก็เลยเป็นที่มา ที่ส่วนมากคนก็มักจะคิดว่าตอนนี้เป็นนักเรียนทุนรุ่นแรกเพราะว่า
อืม
มันมีการบันทึกชื่อเป็นลายลักษณ์อักษรด้วยว่าเป็นใครไปบ้างส่วนมากก็จะเป็นลูกหลานในข้าราชสำนัก
อ๋อ อา ลูกหลานขุนนางชั้นสูงอะไรอย่างงี้เนาะ
ก็คัดกันไปทั้งหมดใช่ใช่ทั้งหมดสิบสองคน
อืม
สิบสองคนก็ตามตามออกพระวิสูตรสุนทรไปนะก็นั่งเรือกันไปกับเดอโชมองอะไรเนี่ยก็ผ่านคราวนี้ก็ผ่านไปได้ไปถึงไปถึงฝรั่งเศสด้วยดี
อืม ไม่ล่มแล้ว
อ่ารู้สึกไปขึ้นท่าที่เมืองเบรส
<chuckles>
แล้วก็ถนนจากท่าเรือที่ตรงไปเนี่ยก็เลยได้ชื่อว่าถนนสยามนะถ้าจำไม่ผิด
อืม อืม
เป็นถนนสยามซึ่งมีมาจนถึงตอนนี้นะแล้วก็สิบสองคนเนี่ยก็
อา
ทางเดอโชมองนะซึ่งตอนหลังเขาก็โอเคนะ
อืม
ก็เป็นภาระจัดหาถ้าเป็นเดี๋ยวนี้เขาเรียกอะไรเหมือนนักเรียนที่แลกเปลี่ยนนะ
อืม
มีบ้านอยู่มี host อ่า
อามี Host มีเออ
มี host อยู่แต่ละคนแต่ละคนไป
อืม
อ่าเพราะว่าสิบสองคนเนี่ยรู้สึกว่าจะเสียชีวิตคือป่วยระหว่างเดินทางสักคนหนึ่ง
อ๋อ
อ่าส่วนอีกคนหนึ่งไปแล้วไปไปป่วยเสียที่นู่นหรือยังไงไม่รู้นะก็จะมีบันทึกชื่อกันเอาไว้นี่แหละนะแต่ว่าพอไปถึงก็ก็แยกกันไปอยู่คนละบ้านนะ
อืม อืม
ก็มีชื่อเสียงเรียงนามนะ
อา
เออสิบสองคนก็ไปถึงเนี่ย ก็มีการเปลี่ยนชื่อเป็นคนฝรั่งเศสนะ
อา ไม่งั้นเดี๋ยวคนไม่รู้เรื่องไงต้องเปลี่ยนชื่อ
เอออย่างจริงๆแล้วไม่ต้องเปลี่ยนเนี่ย ฟังว่าคนฝรั่งเศสก็เรียกถูกเพราะว่าคนไทยโบราณชื่อตัวเดียว
ตัวเดียวพยางค์เดียว
อ่า อย่างชื่อพีคนไทยนะ
อืม
ชื่อพีไปอยู่ที่ฝรั่งเศสก็เปลี่ยนชื่อเป็นปีแอร์เอ็มมานูเอล
มีนามสกุลตามมา
อันนี้มีบันทึกไว้มีบันทึกไว้อ่าคนชื่อเพชร
อ๋อ อืม
จริงๆฝรั่งเศสก็น่าจะเรียกได้
อืม
<laughs> ก็เปลี่ยนชื่อเป็นอ่าชองแบปติส อ่า
อ่า
คนชื่ออ่วมเปลี่ยนชื่อเป็น
อืม
พรอาตุส คนนี้สำคัญหน่อยเพราะคนนี้พักอยู่ที่บ้านของเดอโชมอง
อ๋อ
อ่าพักอยู่ที่บ้านของเดอโชมอง
คนนี้ได้ host ดี
อ่าคนชื่อชื่นก็เปลี่ยนเป็นหลุย พักก็ไม่รู้ทำไมเขา <laughs> อย่างอย่างพีเป็นปีแอร์เนี่ย
ไม่ได้ใกล้เคียงกับอันเดิมเลย ไม่อย่างพี่เป็นปีแอร์เนี่ยเข้าใจได้
ยังโอเคนะคนชื่อไก่เนี่ยเปลี่ยนเป็นฟรองซัวซาเวีย อันนี้เพราะนะ
อืมมันอาจจะมีคำไหนในนั้นแปลว่าไก่หรือเปล่า
ปาไม่รู้อาจจะมีเออมีคำไหนที่แปลว่าใครใครรู้ภาษาฝรั่งเศสก็ช่วยบอกด้วย
รบกวนคอมเมนต์นะคะ
<laughs> คนคนว่าคนชื่อมีก็เปลี่ยนชื่อเป็นอองลีโอลิเวอร์ อ่า คนชื่อด่วนนะเปลี่ยนชื่อเป็นเฟลิเป้
อืม
คนนี้เรียนวิชาช่างก่อสร้าง
อ๋อ
นะ คนชื่อวุ้มเปลี่ยนชื่อเป็นนิโคลัสก็ก็มีเปลี่ยนชื่อกันหมดละสิบเอ็ดคนที่ไปถึงนะ
อืม ก็คงเปลี่ยนให้แบบว่าง่ายง่ายต่อการเรียก
อ่าแต่วิชาที่เรียนเนี่ยก็คือหนึ่งเรียนเรื่องเกี่ยวกับช่างก่อสร้าง เรียนเรื่องอ่าเกี่ยวกับ
อืม
เอ่อเขาเรียกว่า อะไรอะวิชาทำน้ำพุ ปาเข้าใจว่าคงเป็นระบบ
แบบที่อยู่หน้าแวร์ซายน์อะนะ
ระบบท่อระบบอะไรต่างๆเนี่ยที่เกี่ยวกับการทดน้ำการลำเลียงน้ำการอะไรต่างๆคือวิชาเกี่ยวกับการชลประทานนะนะปาว่า
อืมอืม อ๋อเพราะว่าจะ อ๋ออ๋อ
แล้วก็มีเรียน ช่างเงินช่างทองอะไรต่างๆนะ
อืม
ซึ่ง ซึ่งวิชาทำน้ำพุหรือทำอะไรเนี่ยถ้าใครไปที่ลพบุรีนะพระราชวังของสมเด็จพระนารายณ์เนี่ยที่กรมศิลปากรไปมีการ
อืม
ขุดค้นนะ
อืม
อ่าก็เจอท่อเนี่ยคล้ายๆท่อ พี วี ซี ในสมัย ปัจจุบัน
สมัยนี้อ๋อ
เออมีข้อต่อมีอะไรด้วยนะเอาว่างๆลูกต้องไปดูเป็นท่อ
อ้าว
แต่ว่าทำจาก ดินเผา
แต่ว่าเหมือนพ่อพ่อ พี วีซี
อ่ามีลักษณะแบบแบบพอไปด้านนึงเปิดขยายออกเพื่อให้สอด
มีข้อ โอ
เข้าไปเพื่อเป็นข้อ้ต่อเหมือนเหมือนเวลาเราไปซื้อท่อ พี วี ซี ตามร้านขายท่อเราก็จะเห็นมันมีอยู่สองแบบแบบนึงมีข้อต่อแยกต่างหากอีกแบบนึงจะเป็นปลายขยายเพื่อให้สวมลงไปเลย
อืม อืม อืม
อ่าที่ที่นู่นจะเป็นแบบนี้แบบปลายขยายเป็นท่ออ่ามีมีส่วนต่ออยู่ภายในก็เป็นท่อแล้วก็ที่พระราชวังที่ที่ทาง
อ่า ฝรั่งเศสแวร์ซายน์ไหม
ทางทางนู้นเขามีมานานแล้วแต่ว่าทางที่ทางสมเด็จพระนารายณ์เนี่ยก็ก็ยังมีระบบนี้อยู่แล้วก็มีน้ำพุด้วย
อ่า ก็คือที่ลพบุรี
อ่าที่ลพบุรีแล้วก็มีหอดูดาวมีอะไรนั่นคือวิทยาการที่ฝรั่งคือฝรั่งเศสในยุคนั้น
อ่า อืม
เอาเข้ามาเผยแพร่แล้วก็ทำให้เห็นนะ
อื
ก็
ม
นักเรียนกลุ่มนี้ก็ไปเรียนแต่ก็ก็มีปัญหา
นั่นคือ
นั่นคือพอสิ้นสุดรัชสมัยของสมเด็จ
พระนารายณ์
พระนารายณ์มหาราชนี่นะ
อืม
ก็ก็ก็เราก็ทราบกันดีว่า พระเพทราชาพระองค์ท่านก็ทรงไม่โปรดนะก็ถึงขนาดว่าขับไล่ฝรั่งเศสหรือว่าทางชาติยุโรปเนี่ยออกจากกรุงศรีอยุธยา
อืม หมดเลย
ก็เลยทำให้ มันมีบันทึกว่ามีการเรียกตัวนักเรียนไทยชุดนี้กลับมา แต่หลังจากนั้นก็
อ๋อ
ไม่มีไม่มีการค้นพบนะว่า
ไม่มีเขียนไว้ต่อ
กลับมาถึงเมื่อไหร่
กลับมาแล้วเป็นยังไงกลับมาแล้วทำอะไร
อ่ากลับกลับมาทำอะไรนี่ไม่
อืม
ไม่ไม่มีบันทึกนะว่าพยายามหาดูถ้าถ้าใครมีหรือลูกหาได้นะ
หายไปเลย อืม อ่า
เออป้าป้าก็สงสัยว่า ทางฝรั่งเศสจะส่งกลับมาไหม ป้าก็ไม่แน่ใจแต่ถ้าไม่ส่งกลับมา
นั่นสิ
ทั้งหมดนี้ก็จะอยู่ต่อกันยังไงหรือว่า หรือว่าทำยังไงนี่ป้าก็ไม่แน่ใจ เพราะว่าหลายคนเป็น
อืม
ลูกของข้าราชการในราชสำนักของสมเด็จพระนารายณ์ ซึ่งซึ่งเราเราก็พูดกันตรงๆว่าพอเปลี่ยนราชการ
อ๋อ บางคนก็
ด้วยวิธีที่ที่ไม่ใช่การสืบเขาเรียกสืบสันตติวงศ์เนี่ย
ราชสมบัติ อืม
บางทีก็ ก็กลุ่มข้าราชการรุ่นเก่าก็ ก็ต้องถูกกวาดล้างอะนะตามตามวิถีของการเมืองการปกครองในยุค
อืมอืม ในสมัยนั้น
สมัยนั้นเพราะฉะนั้นถ้ากลับมา
อืม
กลับมาจริงก็คงคง คงอยู่ลำบาก
ก็คงไม่รอด <chuckles>
<laughs> คงอยู่ลำบากก็เลย
อืม
ก็เลยเป็นเป็นที่สงสัยอยู่เหมือนกันว่าได้กลับมาหรือเปล่ากลับมาแล้ว
สงสัย อืม
มา ทำอะไรหรือเปล่าเพราะจริงๆถ้าดูจากวิชาที่ไปเรียนมานะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องช่างก่อสร้างเรื่องระบบน้ำหรือระบบชลประทานเนี่ย
ทำอะไรได้เยอะนะ อืม
ก็น่าจะมีมีประโยชน์ให้กับประเทศเยอะเหมือนกันนะ
อ่าใช่
เออแต่เนื่องจากว่าเราก็ ไม่มี
แล้ว
บันทึกไว้ในหลักฐานนั่นก็เป็นเรื่องของนักเรียน
บันทึกอืม
ทุนในยุคแรกๆมาเลยนะ
แรกแบบแรกเลย
แรกเลยตั้งแต่สุโขทัย
สุโขทัย
ยันมาถึงอยุธยา
อืม
นะแต่ว่าพอหลังจากหลังจากยุคของ สมเด็จพระนารายณ์แล้วนะก็ไม่ได้มีบันทึกนะ
สมเด็จพระนารายณ์ อืม
เอ่อไม่ได้มีบันทึกว่าว่าเรามี
การส่งออกไป
นักเรียนอะไรไปอีกนะแต่มีจุดหนึ่งที่ที่ป้าเคยอ่านเจอ
อืม อืม
ว่ามันมีนักเรียนไทยคนหนึ่ง ที่มีชื่อเสียงโด่งดัง
ในสมัยอยุธยานี่เหรอ
มีชื่อเสียงโด่งดังในสมัยอยุธยาไปตามหลังจาก
อ่า
ไปด้วยสถานการณ์บังคับตามหลังจาก นักเรียนทุนผู้นี้คือไปในสมัยของพระเพทราชา
อู้
นั่นก็คือป้าจำชื่อไม่ได้สักวันหนึ่งต้องไปหามาอีกที แต่จำเรื่องราวได้ว่าเขาเป็นนักเรียนที่เป็นลูกชายของเจ้าพระยาวิชาเยน
อ๋ออ่าอ่ากับ
อ่า ไปกับก็ไปกับอ่า คือถอนตัวออกไปจากเมืองไทยมีบันทึกของฝรั่งเศสว่าเป็นเป็นลูกชายที่เป็นลูกครึ่งระหว่างอ่ากรีกกับสยามคงจะหมายถึงท้าวทองกีบม้า
อืม เผาทองกี่ม้า
อืมก็ไปมีชื่อเสียงโด่งดังในฐานะที่เป็นปราชญ์ตอนหลังก็เข้าไปอยู่ใน
อืม อืม
ในอ่าได้รับได้รับเหมือนคงเป็นทุนหรือเป็นอะไรเข้าไปอยู่ในราชสำนักวาติกันก็จะจะไปในเส้นทางของของคริสตศาสนานะ
อ๋อ อืม
เออแต่แต่ก็ไม่ป้าก็ยังไม่ได้เจาะลึกในรายละเอียดแต่ก็ถือว่าเป็นเขาถือว่าเป็นนักเรียนจากสยาม เพราะฝรั่งเศสมีบันทึกไว้แบบนั้นว่าเป็นเป็นลูกครึ่ง
อืม
อ่าระหว่างกรีกกับสยามนั่นคือเป็นลูกของเนี่ยเขา
อ๋อ คอนสแตนติน
คอนสแตนตินฟอนคอนนะหรือเจ้าพระยาวิชาเยนนี่แหละ
ฟอลคอน อืม
อ่าซึ่งซึ่งรอดชีวิตไปได้นะ
อืม
พร้อมๆกับลูกชายของนายพลอะไรเดฟาสอะไรที่ถูกจับเป็นตัวประกัน
อ่าอ่า
<laughs> ที่พระเพทราชากับหลวงสรศักดิ์จับเป็นตัวประกันก็ก็ปล่อยปล่อยให้กลับออกมาได้
อืม อืม
แล้วก็ไปเติบโตอยู่ที่ทางยุโรปนะก็เข้าไปสู่สำนักวาติกัน อันนี้ก็เป็นเรื่องของนักเรียนทุนยุคแรกๆอ่าเราน่าจะจบตอนนี้กันที่ตรงนี้
อ่า ไว้เท่านี้ก่อน
อ่าแล้วเดี๋ยวเราคงมาต่อนักเรียนทุนยังไม่จบแค่นี้นะครับเพราะว่านี่เพิ่งได้มาถึงอยุธยา
เราเกิดไว้แล้วว่ามีใช่เราเกิดไว้แล้วว่ามีสมัยรห้าอีก
อ่าเดี๋ยวเราจะมีมาต่อในในในสมัยของ อ่ากรุงธนบุรีแล้วก็มาจนถึงรัตนโกสินทร์
รัตนโกสินทร์ อืม
อ่าซึ่งก็เป็นยุครุ่งเรืองขึ้นมาของของการให้ทุนการศึกษาที่ไปเรียนต่างประเทศนะ
อืม
ก็สำหรับในตอนนี้นะครับ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก็
อ่ะ
ขอให้ท่านได้ติดตามตอนที่สองกันต่อไปนะครับ ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ